ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
ลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
จะมีกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
วันนี้มาทำบุญวันออกพรรษาคุณน้ำผึ้งมีความสุขไหมครับ
โอ้มีความสุขมากๆเลยค่ะสุขทันทีตั้งแต่ที่ได้ทำบุญมาเลยแหละ
อืมถ้าเรามีความสุขเนี่ย เราควรจะต้องแบ่งปันความสุขให้กับท่านผู้ชมไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นเราทักทาย
ครับก่อนอื่นเรามาทักทายท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับน้ำผึ้งนะคะในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะวันนี้นะคะน้ำผึ้งมีหนุ่มจันทบุรีนะคะจะพาผึ้งมาเที่ยวที่จันทร์แต่ว่าไม่รู้จะพาไปไหนบ้าง
ครับ วันนี้ก็มาทำบุญกันที่วัดเขาบรรจบครับอำเภอมะขามครับจังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นมุมลับของจังหวัดจันทบุรีนะครับคุณน้ำผึ้ง
มุมลับเลยเหรอ
ใช่ครับซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักกันว่ามีวัดนี้และมีความเป็นมาที่น่าชื่นชมติดตามครับ
แล้วทำไมอ่ะเนี่ยต้องพามาเที่ยววัดอยู่ตลอดเลย
เทรนด์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตอนนี้ครับมีสโลแกนว่าสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวออกไปเที่ยวกับคนที่รัก แล้วก็ทำในสิ่งที่รักครับ
นั่น
สำคัญเลยผมเนี่ยเป็นคนจันทบุรีครับก็เลยอยากจะนำเสนอสิ่งที่ดีๆของจังหวัดจันทบุรีให้ท่านผู้ชมและคุณน้ำผึ้งได้รับชมครับ
มีคนที่รักเยอะมากเลย ชวนเขาหมดหรือยังเนี่ยชวนคุณผู้ชมก่อนเลย
ชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> ไปพร้อมๆกับคุณน้ำผึ้งครับ
ค่ะ
ชื่นชมบรรยากาศของจังหวัดจันทบุรีไปด้วยกันครับ
ค่ะ ว่าแต่นะคะสถานที่ที่เราเที่ยวใน วัดเขาบรรจบเนี่ยนะคะ มันมีอะไรบ้างคะ
วัดเขาบรรจบเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยครับและคนที่จะพาเราเที่ยวครับ
อืม
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับพี่นฤทธิ์ผลพฤกษาครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่นฤทธิ์คะ ที่วัดเขาบรรจบเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวหลายรูปแบบใช่ไหมคะอืม
เป็นฐานท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเชิงธรรมะด้วย
อืม ค่ะค่ะแล้วมีอะไรที่จะแนะนำให้กับทางน้ำผึ้งแล้วก็รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ค่ะ
ที่นี่ก็มีจุดเด่นอยู่สามแห่งนะครับใน เป็นอุโบสถ ลักษณะของทางภาคเหนือแล้วก็มีพระพุทธชินราชแล้วก็สะพานแขวนข้ามแม่น้ำแล้วก็ประตูต้นไม้ประตูสวรรค์ต้นสมพงษ์ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แต่อย่างแรกที่ซึมซับได้คือธรรมชาติที่มันแบบร่มรื่นมากๆค่ะแล้วแบบเข้ามานี้รู้สึกว่าไม่มีความร้อนเลยค่ะรู้สึกสบายร่มเย็น ไปไปพระอุโบสถ
ครับผม
วัดเขาบรรจบแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีพระวิสุทธิญาณเถระหรือหลวงปู่สมชายฐิตวิริโยเป็นผู้ริเริ่มให้สร้างและเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ค่ะ นอกจากจะเป็นวัดงามท่ามกลางผืนป่าแล้วนะคะสิ่งที่โดดเด่นมากๆเห็นจะเป็นสถาปัตยกรรมของอุโบสถไม้หลังนี้ล่ะค่ะ โบสถ์ที่นี่สวยงามมากๆเลยนะคะสถาปัตยกรรมเนี่ยนะคะดูเป็นลักษณะคล้ายๆของทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ
ก็ที่นี่ก็อยู่กับธรรมชาติเนาะก็เราก็ทำให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติแบบทางภาคเหนือเขาก็จะอยู่ธรรมชาติเนาะแล้วก็เลียนแบบมาจากทางนู้นเพื่อให้มันเข้ากับธรรมชาติของเรา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เสามีแบบจำนวนเยอะเลยนะคะดูแล้วเมื่อกี้นี่แอบนับประมาณสามสิบสองต้นได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วลวดลายเนี่ยนะคะใครเป็นคน
ก็เอาแบบมาจากทางเหนือนะครับทางที่วัดที่เขาสวยงามสวยงามแล้วก็ไปเอามา
อ๋อ
เพื่อให้มันเข้ากับของเรา
ค่ะ
แต่เดิมที่นี่จะเป็นศาลาการประเรียน
ยาวนานมากเลย ค่ะ
เราก็ต่อมาเราได้รับเป็นวัดเราก็แปลงมาเป็นโบสถ์เพื่อเราไม่ต้องไปเสียหน้าที่อื่นทำ
ถ้างั้นเพิ่งว่าเดี๋ยวเราเข้าไป
ได้ครับ
สักการะนะคะเป็นพระพุทธชินราชใช่ไหมคะ
ครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นหลวงปู่สมชาย ซึ่งเป็น เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมแล้วก็ทุกวัดสาขาก็จะมีรูปปั้นของท่านอาจารย์อยู่ทุกวัดเป็นที่กราบสักการะบูชาของญาติโยมแล้วก็ พวกลูกศิษย์ลูกหาที่เคยไปวัดเขาสุกิมแล้วก็ถ้าไปทุกวัดก็จะมีรูปปั้นแบบนี้
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เราเปลี่ยนบรรยากาศตามพี่นฤทธิ์กับพี่วุฒิไปชมธรรมชาติภายในวัดเขาบรรจบกันต่อนะคะ ว่ากันว่าใครที่ได้มาวัดเขาบรรจบ จะต้องมาชมต้นสมพงอายุราว สามร้อยถึงห้าร้อย ปี โดยมีความสูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร หากวัดโดยรอบนะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้า เมตร ประมาณ สิบ คนโอบเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญยังได้รับให้เป็นรุกขมรดกแห่งแผ่นดินอีกด้วยค่ะ แต่สังเกตว่าช่องที่เป็นเหมือนกับทางเดินนี่นะคะ เป็นช่องที่สวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆ อันนี้คือแบบว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าได้เป็นเอ่อเส้นทางเพื่อให้แบบคนเดินผ่านคะ
เมื่อก่อนนะทางนี้เป็นทางเข้าวัดแต่ดั้งเดิมพระท่านก็เดินมาก็มีความลำบากเนาะเดินเดินอ้อมเดินอ้อมต้นไม้เพื่อจะเดินเข้าวัดเพราะเป็นทางเดียวที่เข้าวัดได้ญาติโยมก็ สงสารพระก็เลยเจาะ ต้นไม้ให้มันเป็นทางเดินที่สะดวกขึ้นพระท่านจะได้ไม่ต้องเดินลำบาก ก็เลยเป็นที่มาของประตูต้นไม้แล้วก็ปัจจุบันนี้เขาก็หุ้มหมดแล้วล่ะก็มันเป็นเหมือนเหมือนประตูโดยธรรมชาติเนาะแต่เมื่อก่อนเขาใช้เจาะเอา ก็เดินมันได้เดินทะลุเดินง่ายครับ สังเกตว่ามันจะเดินเรียบมันไม่ต้องไปปีนก้อนหิน
แค่เหมือนเป็นทางประตูสวรรค์ได้เลยนะพี่วุฒิ
ใช่
ใช่
เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ย คือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะปกปักรักษาดูแลเวลาเราข้ามผ่านไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราได้รับมงคลไปในตัวอืม
ก็เลยตั้งชื่อว่า
ประตูสัจธรรม
ประตูสัจธรรมอ๋อ
แต่ว่าชาวบ้านบางคนก็เรียกประตูสวรรค์เพราะเข้าไปข้างในแล้วมันจะเย็น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ไม่ว่าไม่ว่าฤดูไหนฤดูร้อนหรือไหนก็จะเย็นทั้งปีครับ
ครับ
ตามความเชื่อของชาวบ้านนะคะ เมื่อเรามาถึงจุดนี้ให้เราอธิษฐานแต่สิ่งดีๆ แล้วเดินลอดข้ามประตูสัจธรรมหรือประตูสวรรค์ของต้นสมพงนี้ออกไป ก็จะได้รับความปลอดโปร่งโล่งสบาย ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขสมหวัง เหมือนได้เดินข้ามประตูสวรรค์นั่นเองค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ย แน่นอนเลยพึ่งว่าจะต้องมีเทพมีลูกเทวดานะคะที่ปกปักรักษาคุ้มครองเมื่อมีช่องประตูตรงนี้เนี่ยเวลาคนลอดมาก็เหมือนกับว่าได้รับสิริมงคลได้รับความเป็นมงคลไปด้วยในตัว
ครับ
จึงไม่แปลกเลยนะคะที่เขาบอกว่าเออเป็นประตูสวรรค์แล้วก็ให้ชื่อว่าประตูสัจธรรมด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยตามความเชื่อของคนอ่ะโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมองว่า
ครับ
ช่องทางที่แบบเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นประตูแบบประตูสวรรค์
ประตูแห่งความสำเร็จได้ไหมครับ
แล้วก็ประตูแห่งความสำเร็จด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ครับ แสดงว่าเรารอดมาแล้ว
อืม แล้วก็
เราอธิษฐานอะไรก็จะ
ค่ะก็
สำเร็จ โอ้สาธุครับ
สำเร็จค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จทุกประการค่ะ
ครับ
นอกจากต้นสมพงแล้วนะคะด้วยความสมบูรณ์ของธรรมชาติและผืนป่าโดยรอบของวัดเขาบรรจบยังมีเส้นทางเดินธรรมชาติระยะทางประมาณสองร้อยเมตรเพื่อไปชมต้นพระเจ้าห้าพระองค์อีกด้วยค่ะแต่ถ้ามาในช่วงฤดูฝนเส้นทางเดินอาจจะค่อนข้างลำบากสักหน่อยค่ะ
น้ำผึ้งครับ
ค่ะ
ความเป็นธรรมชาติของวัดเขาบรรจบยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
นะคะ
ครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ของไฮไลท์อีกครับ
โอ้โห double highlight
ใช่ครับ
เลยเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพา ท่านท่านผู้ชมไปชมต่อนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเราคงจะต้องพักกันสักครู่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็ค่อยมาเที่ยวพร้อมกัน
ค่ะ พักค่ะพักค่ะร้อนมากเลยค่ะร้อนมากพัก ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี
ทางนี้เลยครับคุณน้ำผึ้งที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์ของไฮไลท์ของวัดเขาบรรจบครับ
อืมได้ยินเสียงแบบเหมือนกับน้ำไหลเหมือนเป็นน้ำตกเลยนะคะ
ครับ
เออนี่เขาเขียนว่าสะพานนี้ที่ตรงจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสะพานข้ามโอคะสงสารขณะนี้ท่านยืนอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาววัดเขาบรรจบ เอออย่างนี้ก็แสดงว่าเราอยู่ใจกลางของเขต อนุรักษ์
แต่เขาสอยดาว
เขาสอยดาว
ครับก็อุทยานคิชกูฏ
อืมตอนนี้เนี่ยคือเราอยู่ที่เขต
รักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวแล้วเราก็ถ้าเกิดเราข้ามไปตรงนู้นก็เป็นอุทยานแห่งชาติแล้วใช่ไหมคะ
สองเขานี่มันบรรจบกันก็ที่ลำธารนี้ก็เลยเรียกว่าวัดเขาบรรจบ
ในตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าสะพานข้ามโอคะสงสารหรือสะพานแขวนวัดเขาบรรจบได้กลายเป็นสะพานแขวนข้ามธารน้ำตกที่สวยที่สุดในจังหวัดจันทบุรีไปแล้วล่ะค่ะยิ่งในช่วงฤดูฝนน้ำในลำธารจะเยอะทั้งใสแล้วก็สวยมากๆค่ะนอกจากคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวก็ต่างพากันมาสัมผัสธรรมชาติและถ่ายรูปเช็คอินที่สะพานแห่งนี้กันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ พี่นรินทร์คะความเป็นมาของสะพานโอคะสงสารเนี่ยนะคะเออ เกิดขึ้นได้ยังไงคะตรงนี้
ก็เป็นทางที่สำหรับพระเดินไปปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมปักกลดอยู่ฝั่งคิชกูฏ เพราะฝั่งที่วัดมันมีที่ปฏิบัติที่ปักกลดน้อยเลยเราก็ไปขอเขตอุทยานเขาเพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรม ก็เลยต้องทำสะพานข้ามคลองเพื่อความสะดวก
ปัจจุบันยังใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่ไหมฮะ
ยังยังใช้อยู่ครับ
สำหรับธารน้ำที่ไหลผ่านบริเวณวัดเขาบรรจบนี้นะคะมีต้นน้ำมาจากน้ำตกเขาบรรจบด้านบนซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏค่ะ ถ้าเผื่อคนที่มาเอ่อเที่ยวแล้วก็เห็นสายน้ำใสๆแบบนี้เนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะลงเล่นน้ำได้บริเวณไหนคะ
ก็ต้องไปเล่นข้างล่างที่โฮมสเตย์ครับเพราะที่วัดเขาไม่ให้เล่นน้ำครับ
อืมค่ะ
เขาเป็นที่ปฏิบัติธรรม ก็ไม่ไม่เหมาะสำหรับเล่นน้ำ
ค่ะ
ก็ต้องลงไปข้างล่างเล่นข้างล่างข้างล่างก็จะมีโฮมสเตย์อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ใกล้ๆวัด
อุ้ยดูสิคะผีเสื้อเยอะแยะเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
ใช่ครับ
มาเร็วมาเกาะมือเร็ว อืมยังไม่อยากกลับเลย
จะมีไม้ตัวเลย
น้ำก็เย็นด้วยครับคุณน้ำผึ้ง
อืมนี่จะต้องกลับแล้วเหรอคะ แต่ยังอยากเที่ยวอยู่เลยอยากมาจันทร์อีกอะค่ะ พี่วุฒิต้องพามาจันทร์อีกนะคะ
โอ้คุณน้ำผึ้งต้องให้เวลามากกว่านี้ครับ
อุ้ยสีนี้สวย
เราต้องมาอยู่จันทบุรีกันยาวๆครับผมเนี่ยจะได้พาคุณน้ำผึ้งแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยเที่ยวไปทุกอำเภอของจันทบุรีเลยครับ
อืมเหรอคะยังไงวันนี้นะคะน้ำผึ้งก็ต้องขอขอบคุณพี่นรินทร์นะคะ ที่พาน้ำผึ้งกับพี่วุฒิเที่ยวนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่วุฒิด้วยเหมือนกันที่
ขอบคุณครับ
พาน้ำผึ้งมาเที่ยวนะคะพี่วุฒิก็ว่างพาผึ้งมาเที่ยวบ่อยๆนะคะเพราะงานเยอะๆค่ะน้ำผึ้งขอการันตีนะคะว่าจันทบุรีนะคะเป็นเมืองที่น่าเที่ยวจริงๆค่ะแล้วก็ยังมีนะคะอีกห้าสิบห้าจังหวัดของเมืองน่าเที่ยวที่รอคุณผู้ชมให้ไปสุขกันทันทีค่ะสุขกันแบบที่ว่าไปกับคนที่เรารักในไปทำในสิ่งที่รักกันค่ะเอาล่ะในวันนี้นะคะน้ำผึ้งนะคะพี่นฤทธิ์แล้วก็พี่วุฒิก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับน้ำผึ้ง
ได้เลยครับ
<laughs> น้ำผึ้งจะมากับใครติดตามชมกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
สุขทันทีที่จันทบุรีจ้า
เฮ้
<laughs>
เที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกัน
ขอขอบคุณโรงแรมผึ้งหลวงริเวอร์ไซด์จันทบุรีโทร ศูนย์ สาม เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด
Thailand World.